สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่าสวรรค์ประทานพร วันนี้เดินทางมาถึงเล่ม 7 แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อเรื่องเนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปเลยนะคะ ว่าช่วงนี้อากาศร้อนทานอะไรเนี่ยอยากให้เพื่อนๆระวังไว้นิดนึง เพราะตัวฟ้าเองเนี่ยตอนนี้ก็โดนผื่นพิษเข้าเล่นงาน ตอนแรกตั้งใจอัดวิดีโอได้เห็นหน้า ก็เลยต้องกลายเป็นเสียงแทนไปเลยค่ะ เพราะอย่างนั้นฟ้าก็เลยเป็นห่วงเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หน้าร้อนนี้ทานอะไรคงต้องระวังกันหน่อยละค่ะ เอาละค่ะ กลับมาเข้าเรื่องสวรรค์ประทานพรเล่ม 7 กันดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปสปอยเนื้อเรื่องแน่ขอแวะมารีวิวก่อน บอกเลยว่าเล่ม 7 เนี่ยถือว่าเป็นเล่มคลายปมที่ค้างคามาทั้งหมด แม้ว่าจะไม่ใช่เล่มจบก็ตามนะคะ ว่าทำไมเนี่ยเซี่ยเหลียนถึงได้ตกสวรรค์ถึงหลายครั้งหลายครา และทำไมชีวิตของเขาถึงได้เจอเข้ากับอุปสรรคมากมายเต็มไปหมด เล่มนี้ได้คำตอบกันแล้วค่ะว่า ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาดวงซวยไม่ใช่เทพขยะแต่อย่างใด แต่นั่นมันเป็นเพราะใครบางคนคอยบงการอยู่เบื้องหลัง เล่มนี้ก็เลยต้องมาลุ้นกันว่าซานหลางเนี่ยค่ะจะสามารถช่วยเก้อเก้อของเขาได้หรือเปล่าสำหรับเล่ม 7 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าฉากที่ทำให้จำแต่ไม่ใช่ happy นะคะจำแล้วเสียน้ำตามากที่สุด ก็คงต้องพูดถึงฉากที่เซี่ยเหลียนเนี่ยเขายอมนอนฝังลงในพื้นที่ร้อนระอุตากแดดทั้งวันทั้งคืนตากฝน เพื่อที่จะรอให้มนุษย์สักคนนะคะเข้ามายื่นมือช่วยเหลือเขา เพื่อที่จะให้เป็นแรงยึดเหนี่ยว ให้เขาเนี่ยไม่ต้องลงมือทำร้ายผู้คนในโลกมนุษย์ และเหตุการณ์นี้แหละค่ะ ก็เป็นที่มาของหมวกฟางที่เซี่ยเหลียนของเราเนี่ยใส่กันมาจนถึงทุกวันนี้เลย บอกตรงๆว่าต้องอ่านฉากนี้กันทุกคนเลยนะคะ เพราะมันเป็นฉากที่ซาบซึ้งกินใจมากเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับเล่ม 7 ใครพร้อมฟังสปอยแล้วไปต่อกันได้เลยค่ะ และแล้วเคราะห์กรรมโลกหน้าคนก็ได้พิสูจน์ให้ไปอูที่คอยกลั่นแกล้งเซี่ยเหลียนได้เห็นว่าเซี่ยเหลียนยังไงก็ยังคงเป็นเซี่ยเหลียน ที่ไม่ว่าจะเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหน จะโดนผู้คนเมินเฉย หรือโดนใครกลั่นแกล้งเพียงใด หรือแม้กระทั่งจะโดนทอดทิ้งจนไม่เหลือใคร ขอแค่มีเพียงคนเดียวที่ดีกับเขา ดังเช่น นักขายของพเนจรที่หยิบยื่นหมวกฟางให้ ในวันที่เขาต้องนอนหน้าสู้ฝน เซี่ยเหลียนก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นบุคคลที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ช่วยเหลือผู้คน แม้จะเดินผิดเส้นทางไปบ้าง ถึงขนาดเรียกเอาวิญญาณร้ายออกมา แต่ในที่สุดช่วงวินาทีสุดท้าย เซี่ยเหลียนก็ได้ตัดสินใจที่จะเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อให้วิญญาณร้ายเหล่านั้นไม่ทำร้ายผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง แต่ที่ไม่ใช่ดวงจิตของเขาที่ถูกทำลายไป แต่กลับกลายเป็นดวงจิตของผีน้อยที่ต้องแลกด้วยชีวิตน้อยๆที่ติดตามเข้ามาตลอด ผีน้อยที่ในสุดท้ายแล้วเขาก็ได้รู้แล้วว่า มันคือสาวกที่แท้จริงของเขา ผีน้อยที่ยอมเอาดวงจิตของตนเข้าแลกกับการกำจัดปีศาจร้ายเหล่านั้นที่เซี่ยเหลียนเรียกขึ้นมา ดังนั้นในวินาทีที่เซี่ยเหลียนสามารถผ่านด่านสวรรค์อันทุกข์ระทมนี้ได้ และได้โอกาสกลับขึ้นไปสวรรค์อีกครั้ง เซี่ยเหลียนจึงได้เอ่ยขอกับเทพจวินอู เทพที่คุ้มครองสวรรค์ ขอให้ตนนั้นกลับมาตกสวรรค์อีกครั้ง แถมยังขอโซ่ตรวนบาปไว้กับตัวเองด้วย เพื่อที่เขาต้องการลงโทษตัวเองที่ทำให้วิญญาณของผีน้อยนั้นต้องแตกสลายไป เมื่อฝันร้ายในคราก่อนฉายมาถึงตรงนี้ เซี่ยเหลียนก็กลับมาสู่ปัจจุบัน เผชิญหน้ากับ ไปอูอีกครั้ง ในครั้งนี้เซี่ยเหลียนมีสติมากขึ้น เขาจึงได้ขบคิดเข้าใจในหลายอย่าง และหนึ่งในนั้นเขาก็ได้พบว่าไปอูก็คือ องค์ไท่จือเหมือนกันกับเขา เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละยุคคนละเขตเท่านั้นเอง และนอกจากเรื่องนี้อีกเรื่องที่เซี่ยเหลียนได้รู้จากการมีสติในครั้งนี้ก็คือ ในถ้ำแห่งนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้ เซี่ยเหลียนจึงตั้งใจตั้งจิตและปลุกสิ่งนั้นให้ตื่นขึ้นมา และสิ่งนั้นที่สามารถช่วยเขาได้ นั่นก็คือรูปสลักเหมือนภาพของเขานั่นเอง รูปสลักที่ซานหลางได้แกะทิ้งไว้ในถ้ำแห่งนี้ ในช่วงที่ต้องต่อสู้ในถ้ำภูเขาไฟ เซี่ยเหลียนควบคุมรูปปั้นยักษ์นั้น จนสามารถช่วยเหลือตัวเองออกมาจากปล่องภูเขาไฟได้ และเมื่อเขาออกมา เขาก็ได้พบเจอเข้ากับซานหลางที่รอคอยเขาอยู่ที่ปากปล่องเป็นคนแรก ซานหลางที่รอเขาอยู่เสมอ แต่การออกมาจากภูเขาไฟในครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งสิ้นสุด เพราะไปอูได้ปล่อยวิญญาณร้ายที่ก่อโลกหน้าคนออกมาสู่โลกอีกครั้ง ทำให้พวกเทพต้องรีบไปจัดการปราบ และในขณะที่เขากับซาหลางกำลังร่วมมือกันปราบเหล่าผีนี่เอง ที่จวินอูมาเรียกให้เขากลับขึ้นไปบนสวรรค์ โดยแจ้งว่าจวินอูได้พบกับราชครูของเขาแล้ว แน่นอนว่า เซี่ยเหลียนไม่มีทางปฏิเสธข้อนี้ เพราะเขาอยากจะคุยกับราชครูของตัวเองเหลือเกิน ว่าทำไมเขาจะต้องถูกฝึกให้เหมือนกับไปอูด้วย และการขึ้นสวรรค์ในครั้งนี้ของเซี่ยเหลียนก็ทำให้เขาได้คำตอบดั่งใจหมาย แต่มันกลับไม่ใช่คำตอบที่เขาคิดไว้ เพราะการขึ้นสวรรค์ในครั้งนี้มันทำให้เซี่ยเหลียนได้รู้แล้วว่าไม่ใช่ราชครูที่วางแผนร้าย ไม่ใช่เขาที่มีสายสัมพันธ์กับไปอู แต่ที่โชคชะตาเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าไปอูได้ฝึกจนเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นจวินอูได้ จวินอูหมายตาให้เขาได้มีเคราะห์กรรมไม่ต่างจากตัวเองเมื่อตอนที่ยังเป็นแค่ไปอู เพื่อที่จะหวังให้เซี่ยเหลียนนั้น เลือกทางเดินเช่นเดียวกับตน แต่น่าเสียดายที่ไม่ว่าเขาเจอกลั่นแกล้งให้เซี่ยเหลียนต้องเจอเคราะห์กรรมซัดเท่าไหร่ เซี่ยเหลียนก็ไม่เคยเลือกทางเดินเฉกเช่นเดียวกับที่จวินอูคิดเอาไว้ เซี่ยเหลียนยังคงเลือกทางเดินที่ขึ้นสวรรค์แบบนั้นอยู่ซ้ำๆ และนั่นยิ่งทำให้จวินอูไม่ยอมปล่อยมือจากเซี่ยเหลียนโดยง่าย และนี่ก็เป็นอีกคราที่เขาไม่ยอมปล่อยให้เซี่ยเหลียนหลุดจากมือตัวเองไป เขายังคงบีบบังคับให้เซี่ยเหลียนทำชั่ว ถึงขนาดลงมือจับเทพทุกองค์ในสวรรค์มาขังเอาไว้ ก่อไฟให้ลุกไหม้ ไม่รู้เหมือนกันว่าในครั้งนี้เซี่ยเหลียนกับซานหลางจะสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่ อันนี้ก็จะจบเล่ม 7 นะคะ อ่านมาถึงเล่มนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะสามารถเรียกสวรรค์ประทานพรได้ตอนไหนเลย เพราะยังไม่ได้เห็นพรเลยค่ะ เห็นมีแต่เคราะห์กรรมที่ซัดก็เซี่ยเหลียนเราไม่หยุดไม่หย่อน อ่านจบเพลงนี้ดังขึ้นมาในหัวเลยค่ะ มันอาจจะเป็นเพียงบททดสอบจากเบื้องบน เซี่ยเหลียนของเราทำไมต้องโดนขนาดนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอ้อยังไงแล้วในทุกวันพุธนะคะ ฟ้าจะมีสัมภาษณ์นักเขียนลงด้วยนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่ง playlist ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย